ค่ะ ขอมาต่อเรื่องของพี่เขียวอีกนิดนึงนะคะ อี พี สอง เนาะ ค่ะ หลังจากที่ อ่า พรมน้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้ ให้ทั่วบ้านแล้ว แล้วก็ อ่า รดไปที่ตัวพี่เขียว อาบไปสามขัน ค่ะ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่ารู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะ แล้วก็มีความ อ่า ถามว่ารู้สึกอาการใจหวิวไหมพี่ บอกไม่เป็นแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกลับมามีชีวิตปกติแล้ว ผมขอบคุณอาจารย์สองคนมากเลยนะ แล้วก็ผมก็ อ่า ตัดสินใจถูกแล้วแหละ ที่ ที่แบบไม่ ไม่ได้เดินทางไปที่ไหน ก็คือถ้าไปก็ค่าน้ำมันรถผมอีก ถ้าไปแล้วถ้าไม่หายก็ ก็เสี่ยงอีก แกบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าผมก็ไปมามากแล้ว มากพอสมควรแล้ว เพราะว่าจากการที่เคยบวชมา เขาก็ต้องรู้จักครูบาอาจารย์ที่ อ่า เป็นพระเกจิพระดังๆที่ท่านจะสงเคราะห์ได้ อ่า เอาจริงๆแล้วก็พี่รุ่งก็ไม่ได้ถือว่าเราเก่งอะไร ถือว่าเราทำตามแบบที่ครูบาอาจารย์ท่าน ท่านแนะนำมา แล้วก็ให้เราทำแบบนี้ให้สำหรับแต่ละบุคคลนะคะ รุ่งจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละบุคคลเนี่ยที่ท่านได้สวด ให้ทำพิธีแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ บางคนต้องทำแบบนี้ บางคนต้องทำแบบนี้ แล้วก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ อ่า อันนี้สำหรับตัวพี่เขียวก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุข ก็บอกแกว่าถ้าเกิดมีอะไรหลังจากนี้มีอาการอะไรที่ที่ยังค้างคาหลงเหลือก็ให้แจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่รุ่งจะดูให้ก็บอก อืม ผม ผมรู้สึกว่าแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับ มันรู้สึกโล่งไปหมดเลย ก็ดีใจกับพี่ พี่เขาด้วยนะคะ แล้วต้องขอบคุณน้องชายอีกคนหนึ่งที่มาช่วย น้องอยู่บ้านคนละหลังนะคะ ซึ่งตัวพี่เขียวเองเนี่ยมองไม่เห็นโทรศัพท์ไม่สามารถเปิดใช้งานแบบ อ่า โทรออนไลน์หรือพูดคุยกับเราได้ ก็ได้น้อง อ่า ไม่ ไม่เอ่ยชื่อน้องก็แล้วกันค่ะ น้องน่ารักมาก ช่วยทุกอย่าง ช่วยในการถ่ายตอนที่ให้พี่เขียวไปรดน้ำมนต์ แกมองไม่เห็นน้องก็ช่วยเตือนระวังนะครับ ตะพัก อันนี้ระวังชน ระวังชน ตู้นะครับ เพราะว่าแกตาแกฟาง จน จน อ่า เดินไปก็คือรู้ว่าเป็นบ้านตัวเองอะอยู่ได้ แต่ถ้า ถ้าไม่มีใครช่วยก็คือไม่สามารถจะทำพิธีตรงนี้ได้ ต้องขอบคุณน้องชายที่แสนน่ารักที่มาช่วยพี่เขียวในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก่อนน้องกลับพี่นุ่งก็จะให้น้องพรมน้ำมนต์เอาน้ำมนต์ที่ทำไว้อะค่ะ เคยเล่าให้พี่เขียวฟังว่าที่พี่นุ่งทำให้เมืองนอกอ่ะเขาใช้กะละมังสองใบเลยเขากลัวน้ำมนต์หมดเอาไว้กินไว้อาบ พี่เขียวใช้กะละมังใบใหญ่มากวันนี้ ซึ่งแบบสะใจมาก บางทีอ่ะ บางบ้านนะคะ เขาก็เตรียมขันน้ำมนต์ พอประมาณอะไรเงี้ย บางบ้านถ้าไม่มีขันน้ำมนต์ พี่ก็จะให้ใช้เป็นขวดน้ำเป็นแพ็ค ให้ ให้ ให้มา แต่ว่าต้องมีเครื่องบวงสรวงค่ะ ต้องมีบายศรี ขันห้า ขันครูให้นะคะ แล้วก็ ก็ไม่ได้มากมายอะไรค่ะ ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูง ก็คือใน ใน อ่า ราคาที่ ที่บุคคลทั่วไปสามารถรับได้ สามารถที่จะถอดถอนได้นะคะ สำหรับตัวพี่เขียวเองน่ะ พี่รุ่งก็ดีใจว่าครั้งเดียวจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัววิญญาณที่ไม่ยอมออกไปอ่ะ ซึ่งตอนแรกพี่ตู่ต่อรองแล้ว ให้โอกาสแล้ว ให้เขาไปเอง นะคะ เขาก็ไม่ไป ก็ต้องอาราธนาบารมี อ่า ท่านปู่พญายมราชส่งบริวารของท่านมาเก็บไป มารับไป ค่ะ นี่ก็คือผลของ ของการที่ อ่า ได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ ญาติธรรมเนาะ จะเรียกว่าญาติธรรมก็ได้ เพราะพี่เขียวไม่ได้มาดูดวง พี่เขียวโทรมาเพื่อขอให้ช่วยด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ ปกติ คนอื่นๆก็จะขอดูดวงก่อน ตรวจก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือช่วยได้หรือไม่ได้ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขียวไม่แน่ใจว่า เอาข้อมูลมาจากไหน คือขอให้ช่วยเลยนะคะ ซึ่งแกมั่นใจในพุทธคุณ เราก็มั่นใจในพุทธคุณเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างมีศรัทธาต่อกัน ก็เลยหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในครั้งเดียวนะคะ บางท่านน่ะอาจจะต้องสองครั้งหรือสามครั้งด้วยระยะทางบางทีอยู่ไกลกันมากนะคะ อย่างต่างประเทศ บางท่านที่มีศรัทธามากครั้งเดียวก็จบเหมือนกัน บางท่านที่ ที่ เอ่อ โดนแรง โดนทำซ้ำ ก็สองครั้ง สามครั้ง อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันมีหลายปัจจัย ไม่ใช่ว่าใครถอดถอนครั้งเดียวจะ จะจบได้ทุกคน ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พี่รุ่งก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าเราก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกมา อ่า แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่ง อันนี้พี่รุ่งขอ ขอเตือนนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่ต้องการบูชา อ่า วัตถุมงคลหรือสิ่งที่เรา จะบูชาเนี่ย <laughs> ให้ศึกษานิดนึงค่ะ อ่า ซึ่งพี่เขียวเองก็ตอนรับมาก็คิดว่าเป็นของดี พอมาสัมผัสเองถึงรู้ว่ามีผีอยู่ในนั้นนะคะ พี่เขียวก็มารู้ที่หลังนะคะ ต้องก็ต้องแก้ไขกันไปตาม ตาม บุพกรรมเนาะ ถ้าจะบอกว่าเป็นบุพกรรมของพี่เขาก็ ก็น่าจะได้ แล้วมีน้องชายอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกดวงนะคะ ก็มาปรึกษาในกรณีคล้ายๆกับพี่เขียว แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตะกรุด เป็นพระ ซึ่งทำจาก อ่า ผงเถ้ากระดูกผี ผง ผงเถ้าของผีที่ ที่ตายโหงอะ ตาย ตายไม่ปกตินะคะ น้องเขาบอกว่าเห็นด้วยหางตาตลอดเวลา อันนั้นอีกคนหนึ่ง อีก อีก อีกคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่พี่รุ่งกำลังพูดถึง ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นิดนึง ไหนๆได้เล่าแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ น้องเขาบอกว่าเวลาผมอยากจะสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเหมือนเห็นเขาด้วยหางตาหรืออยู่ปกติจะหลับจะนอนจะอาบน้ำหรืออะไรอ่ะคือเขาจะไม่มาให้ผมเห็นซึ่งซึ่งหน้าผมจะเห็นเขาด้วยหางตาแต่ผมรู้ว่าเขาใส่ชุดเป็นนางรำแล้วก็มีเหมือนเหมือนน้ำตาที่เป็นสีเลือดนะคะไหลไหลน้องบอกอาการให้ให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยบอกว่างั้นหนูเอาไปคืนได้ไหมคะลูกหนูบูชามาจากที่ไหนคืนเข้าไปถ้าหนูไม่คืนก็ถามตอนแรกถามน้องว่าแพงไหมน้องบอกว่าก็พอสมควรก็หลักสองสามพันนะคะแต่เขารับประกันว่าถ้าไม่เอาก็คืนได้ผมก็จะลองคืนน้องก็เลยคืนคืนเจ้าของที่ที่น้องบูชามานะคะอ่าก็ด้วยเหตุผลที่ว่าแบบอยู่ไม่ได้ตั้งแต่รับมานี่คือเห็นอย่างนี้ทุกวันนอนก็ไม่หลับซึ่งมัน <laughs> บั่นทอนสุขภาพของน้องบั่นทอนสุขภาพจิตนะคะถ้าเห็นในลักษณะที่ดีมันก็ก็ดีไปค่ะแต่นี่เห็นในลักษณะแบบนี้มันบางคนก็จะรู้สึกหลอนนะคะแต่สำหรับพี่รุ่งเป็นเป็นธรรมดา <laughs> รุ่งเจอบ่อยค่ะบางครั้งลอยมาแต่หัวเดี๋ยวจะจะมาเล่าให้ฟังนะคะลอยมาแค่หัวอ่าสำหรับเรื่องอ่าในวันนี้ที่มาเล่าก็เรื่องของพี่เขียวก็จบลงด้วยดีนะคะก็ถือว่าบุญรักษาพี่เขียวเขาแล้วก็พี่รุ่งเองก็อ่าได้เวลาต้องไปสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ถ้าว่างถ้ามีเวลาว่างพี่รุ่งจะมาเล่าเรื่องของน้องอีกคนหนึ่งในในช่วงต่อจากพี่เขียวก็ช่วยอีกคนหนึ่งอันนี้อยู่ต่างประเทศนะคะอ่าเดี๋ยวก็พบกันใหม่นะคะอ่าสำหรับวันนี้พี่รุ่งก็ต้องลาไปอาบน้ำสวดมนต์ขอทุกท่านที่โมทนาในบุญกุศลของพี่รุ่งได้มีความสุขความรุ่งเรืองความสำเร็จในชีวิตที่ปรารถนาทุกประการนะคะสวัสดีค่ะ